เราก็ชมในสนามครับกับนิภารัตน์ไก่สดนะตีบอลออกด้านขวาให้กับเพื่อนแล้วยิงลูกนี้ปัดคุ้มซ้ายโค้งบอลอยู่กับเจ้าเพียวเจ้าเพียวบอกไม่ต้องรีบนะกูก็ไม่รีบเหมือนกันมองหาเพื่อนนะโอ้โหมึงฉีกตรงนี้เฮ้ยหมายเนี่ยตีบอลมาด้านซ้ายให้กับเพื่อนโยนยาวมาให้ครับหมายเลขที่เก้า ที่เก้าของ อมฤตอมฤตทำไงมองหาเพื่อนไม่มีใครเข้ามาอมฤตเอาเรื่องหนึ่งสองเข้าไปโอ้โหไม่ ไม่ทันตรงนี้ดอกส้นมายังยังไม่ออกยังออกบอลไปอยู่เข้ากับนี่มันสด
ว้าวเอ๊ะเอ๊ะขอโทษเพื่อนหน่อยนิดเดียวลูกนี้
อ้าว โอเค โอเคอ่ะมันเดือดนะ
อ่าโอ้เรียกว่า
เดือด คือ
เขาเรียกว่าเนี่ยความเก่าเนาะ
คนเก๋า
แต่ละคนก็มีจุกจิกนิดๆหน่อยๆอ่าหยอดกันกรรมการอะไรก็ต้องมีผ่านเกม
อ่า โอเค
เอาไปลูกพิกิตเจ้าปาแม่ลูกนี้เขาโค้งภาพตกทบมาแล้วก็ปาลูกนี้พาชนประตูจังหวะสองขอโทษหน่อยขอโทษหน่อย
เอาไอ้แบงค์มาดูไอ้เพียวไอ้ดิ
อ่าเพียวลมแล้วนะ
เพียวบอกขอลาลงเกมหน่อยเฮ้ยนอนนานเฮ้ยนอนคว่ำด้วยดูเพื่อนหน่อย มึงยังหายใจอยู่ไหมเพียวอ๋อยังอยู่ ไอ้ยอดมึงปั๊มหัวใจเลยนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะแบงค์กำลัง <laughs> มีออกมาบนโอ้ธรรมดาเพียวการปะทะการปะทะแหม
อ้าวไม่เป็นไรครับนี่
เอาโอเค
กัปตันเพียวก็บอกยังไหวอยู่แต่ลูกโด่งนี่ยังไงก็กรรมการเซฟประตูแน่ครับนี่เป็นกฎกติกาครับนี่เป็นกรอบเขตโทษ
อ่า ใช่ อ่าพี่โอนะเล่นกันต่อนะ
เขตไปกันต่อครับนี่น่าจะเป็นเจ้าการ์ตูนครับนี่การ์ตูนปาจีนกองกลางการ์ตูนที่กัปตันเตี้ยแต่มาทางซ้ายจะมาเปิดเกมมาลูกนี้นี่ครับออกด้านข้างไป หมายเลขเจ็ดครับเจ้าเอฟนะครับเป็นเจ้าการ์ตูนเอปาจีนกัปตันรถเนี่ยแล้วก็มาอยู่ที่เจ้าปีเสีย นี่ครับของดีจากบึงสัมมันกับปีเสียดึงจังหวะมาเกมมาอยู่ที่ครับนี่กัปตันเตี้ยได้ออกมาเปลี่ยนสองแขนแล้วทีนี้จะเป็นเตี้ยไปทางซ้าย และจังหวะมาดึงดีเลเกมมานี่ครับกัปตันต้ามาแล้วใส่ปอกแขนนะครับทรงพลังโอ้โหไอ้ต้า มาลูกนี้ครับเรียกว่าทรงพลังครับ ไอ้แล้วหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อไหร่จะลงนะเสียแบงค์
ใครอ่ะ
เสียแบงค์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อไหร่จะลงครับ
ผมเหรอ
เนี่ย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 เดี๋ยวแทงลูก ไอ้โย เอฟซียังดูเลยเนี่ยเนี่ย
อาจารย์ดิวนี่เองเจ็ดสิบเจ็ด มีชุดแล้วครับ
เอาไปต่อครับโยนมาแล้วเจ้าโน้ตโบกเด้งมาปีเสียงัดมากับตันรถได้มาแล้วนี่อดีตไม่ธรรมดานะครับแต่ละสองทีมนี่มาอยู่ที่กัปตันรถนี่เขาข้างไปแรกมาแล้วก็ มาโอเคไอ้เสียใช้มือผลักโอเคน้องรักรู้เรื่องโอเคแป๊บพูด
มันเป็นจังหวะนะพี่โอเนาะ
อ่าขอโทษขอพูดแล้วก็ไปกันต่อลูกนี้ใช้มือผลักครับ
เป็นการผลักกันด้านหลังอ่ะ อ่าทำลายจังหวะ
มันชัดเจนอยู่แล้วครับนี่ผลักดันดึงนี่ในกฎกติกา
อ่า ผู้ตัดสินยังบอกว่าห้ามมือมือมือ
ถ้ากรรมการไม่แน่นี่ผมบอกเลยงานเข้าแน่
ต่อดีกว่าจานต้องอีก <laughs>
ถ้ามือเขาไม่สวยเนี่ยไม่เป็นไร
อ่ะไม่เป็นไรแต่ถ้า
ผลักเนี่ยเขาเรียกผลัก
ใช่
ดันดึงเนี่ยโอเค
ดัน เด้าแล้วไหมพี่เด้าไหม
เอา เจ้าเดี๋ยวไปเจอกันข้างหลังไว้
เจอกันเย็นนี้ฮะเล่นเด้านะ
เออ ตอนนี้เสียแบงค์บอกว่าพี่โอ้ให้ผมเอามาสี่คน
อ๋อพี่โอบอกว่าโอ้โหเปิดห้องให้กูด้วย
กูนี่สองจิตสองใจเลยตอนนี้กูจะกลับบ้านแล้วกูจะนอนบางโป่ง
ถ้ารักลูกรักเมียพี่กลับบ้านไปเลย
พี่โสดเสมอ เอามาชมเกมในสนามเด็กกับตันออกมาร้อนแน่ชาวบ้านแล้วก็ ใส่ขวาโอ้โหเหมือนเดิมครับเน่ออกหลังไป เอ้น้องเอกสามีมายัง ไอ้หดไอ้ไฟไปไหนวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เส้นดาวเสียวแล้วว่า
ตัวเมียจัดให้อยู่นู่นอยู่นู่นตัวเมียจัดให้คืนนี้
โอเค เออ
รู้สึกแปลกๆไม่เคยเจอสักที
เอาไปต่อครับกับตันเพียวไหลยาวมาลูกนี้ แล้วเป็นกัปตันต้าครับเตจับบอลได้ออกทางเกมทางขวาแล้วก็สับจังหวะลูกนี้หลอกนิดเดียวก็มาอยู่ที่เจ้าเตี้ยครับเต้ถึงจังหวะดีเลยเกมครับเจ้าเตี้ยตีบอลตัดด้านในเจ้าโน้ตเอาไปเช็คบอลใหม่อ่าแล้วก็มาอยู่ที่เจ้าเตี้ยแล้วก็โยกซ้าย ฟาวโอเคชัดเจนแค่นั้นแหละเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าบอลมันเก๋ากันทั้งสองทีมไง
ใช่ใช่บอลเก่าฮะ
อ่าก็ไม่รู้ว่าทำไมจังหวะกูก็พุ่งไว้ก่อน
ใช่เจ้าเตี้ยบอกว่าเพื่อนไม่มาเอา
ต้อง
เอาลูกนี้
ไปครับเจ้าเตี้ยมาเปิดมาอยู่ที่เจ้าแมนครับเตะหักอกมาก่อนแดะซ้ายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จังหวะสอง
จังหวะแรกครับจังหวะสองอยู่ในเกมเลยให้ทันก็ผมบอกแล้วเนี่ย
จังหวะแรก
ไม่เป็นไรแมนแมนเชื่อพี่นิดเดียวอาจจะตูนสู้หน่อยสู้หน่อยมาแล้วก็จังหวะสองนี่ไม่เล่นนะครับมา
โอ้ยเขาเล่นบอล
โอเคคู่ทั้งคู่ทั้งคู่ครับนี่ทั้งเตะทั้งศอกโอเค
เห็นด้วยเมื่อกี้ มีไลฟ์สด
นี่ มันน่าเกลียดนะผมบอกเลยครับความเก๋าแต่ละคนนี่เท่าเทียมกันแน่แต่เชื่อพี่นิดเดียวนิดเดียวเกมการจะแม่มือกันแล้วก็ไปกันต่อ
ไปปากเลย
จังหวะบอลสปริงขึ้นมาประมาณหน้าขาว่า
พี่เอไม่ต้องคุย
อาจจะเป็นไม่ควรนะแต่อาจจะว่าไม่โดนฟุตบอลไปโดนหน้าขานะเข้าใจนะแต่จังหวะสองไม่ควรเล่นนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินก็เห็นอยู่นะฮะ
เอ็มถอยเลยเอ็ม
นักกีฬานะเขาไม่ ดูเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะดูอยู่นะครับ
อ่า
จังหวะนี้นะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื่อพี่
เอ็มถอยไปเอ็ม
อะไรจังหวะนี้นะ
นิดเดียว แรงมันสลับจังหวะได้
นะ
โอเคอยู่ในเกมอยู่ในเกม
ผู้ตัดสินนะถ้านั้นไปสามารถ แล้วแต่ดูผู้ตัดสินนะ
คู่ครับบอกเลยน้องๆนะเขาเรียกว่ามีฝีมือทั้งคู่เลยผมบอกอดีตดีกรีแต่ละคนนะแหมธรรมดา
อ่า อ่า อ่าทุกคนมามีดีกรีหมดแล้วพี่
ดูดิดิ
ครับก็จังหวะแรก
อ่า
ดูตัวเลยนะ
ก็คือเตะเข้าชายโครงไปโดนเจ้าแมนแล้วก็มีจังหวะสองนะเจ้าแมนไปเหวี่ยงแขนใส่
อ่า ใช่ครับ
เอ๋มันก็เลยโดนเหลืองทั้งคู่โดนอธิบายว่าแมนนะของกังโกสัญญาณต้องมีเท่านั้นโอเคไปกันต่อเหมาโค้งแฉลบออกหลังไปนี่ไปลองกับเงามันก็อย่างนี้เนาะอะไรก็
โอเค มาครับเข้มข้นเข้มข้นขึ้น
หนักนิดเบาหน่อยก็พยายามให้อภัยกันเชื่อพี่เว้ยมิตรภาพสำคัญที่สุด โอกาสหน้าฟ้าไหนก็อาจจะได้มาเจอไปอยู่ทีมเดียวกันเนาะ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็ทีมงานไอ้ไอ้บอลไว้หมูบอลหมูบอลประมูลไหม ประมูลไหมไอ้หมูบอลดูก่อนไอ้เหี้ยตั้งด่านแม่งจับกู
โตโลไหมโตโล
ไอ้บอลพี่โอ้นะชื่อพี่โอ้นะมึงอย่าจับกูนะ
เอ็มตัวนอกฟรี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแพ้ผมปีแล้ว แพ้รอบนี้เนาะไอ้เหี้ยตั้งด่านหน้าโรงเรียนเลย
พี่ตุ้มจับพี่โอก่อนนะ
เออไปแล้วนี้ออกมาออกด้านหลังไปไปกันต่อครับในสนาม
เอาบอลอยู่ด้านหลังเจ้าเพียว
อ้าวขอบอลหน่อยไว้บอลเว้ย
มาแล้วมาแล้วเจ้าเพียวเก็บแล้ว
อ่าเป็นเจ้าเพียวครับนี่โอ้ใครก็เห็นหลุดว่ามันต้องเพียวเปิดมาโอ้โหเจ้านิวได้บอลอยู่ครับดึงจังหวะดีเลยกลับไปเช็คบอลใหม่เอาเปิดข้ามมาแล้วก็ได้บอลอยู่ครับมาเปลี่ยนซ้ายกระชากออกขวาแล้วก็โยกนี้มาตะโนนจับบอลต่อต้นมาเอ้าหลุดมาแล้วก็ไปใส่ซ้ายเรียบจับยืน
ความเพียวอ่ะ
โอ้โหแต่ละคนนะผมบอกเลยเก่งๆทุกคนครับนี่แต่ก็ต้องอยู่ในกฎกติกาไว้น้องๆ
เรายังเหลืออีกหนึ่งคู่นะ
อ่า
สำหรับวัดการไฟฟ้านะกับอัครานะคู่สุดท้ายนะฮะ
อ่าคลาเข้ามาเป็นที่สอง
อ่า อัคราวัดการไฟฟ้าก็เข้ามาเป็นที่หนึ่ง
อ้าวลูกนี้ออกไปครับ
โอ้เสียออกไปแล้ว
มามาหันหน้าดูบอลด้วย
มีสมาธิกันเลยนะ
มาแล้วก็เป็นอยู่ที่เจ้าบ้านมากับตันต้าผลักไปตรงนี้
อ่าเข้าไปโอเค
ขอโทษที เนี่ยเนี่ยเชื่อเชื่อพี่ดิแค่นิดเดียว
โอ้ มันเป็นภาพที่สวยงามเยอะนะเออ
อ่ามันฟาวก็สองลูกเนี่ยรู้กันอยู่เขาเรียกความเก๋าเขาเรียกว่าชิงหักอาชิงลากหักเหลี่ยม
อ่า
อ่านิดเดียวนิดเดียว
เหลี่ยมนิดเดียวฮะ
ใช่
อยู่ที่กัปตัน
เอาไปกันต่อครับกับตันรถใส่ขวาโค้งไอ้อ้อยเอาลงมากับตันต้าแล้วก็บอลโดงนี่ยังใช้ศีรษะมาโดนเปลี่ยนแล้วก็มาโมงเด้งกลับมามาอยู่ที่เด็กชายนิวคัมแบ็กไปแล้วก็เตี้ยฟาวนี่กรรมการลูกเห็นโอเค
แฮนด์บอล โอเค
ชัดเจนครับนี่เถียงไม่ได้เพราะเป็นกรรมการสองคน
เนาะ
อ้าว
เราเราก็ดูอยู่ด้วย
ก็พูดแบบเพราะว่าฝั่งกูไม่เห็นแล้วฝั่งนู้นเห็น
เออ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ต้องเห็นโอเค
เออ เอ้กูบอกแล้วอย่าพี่โอแดกเหล้า
เขาเห็นกันทั้งสนาม
เออพูดไปเพราะบอกนี่นักเลงอีกแล้ว
โอ้โห ว่ากันไปพี่สร้างที่
ไอ้พวก ชวนกูแดกเหล้าแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที
บ้านทองไม่จัด
เอาไปกันต่อในสนามก็เป็นลูกฟรีคิกของทีมงานนะครับของปาจีนบุรีนี่ขุนพลคนละขวด ลูกฟรีคิกครับนี่กับตันรถ ขวาโค้งแกทำงานหรือเปล่าหรือจะไปยกโดน แล้วก็ใส่ขวาเรียบเด้งกลับมาสวนกลับมาอยู่ที่เจ้าอา
ไม่ฟังนะ
ไปแล้วตัดยาวโบกมากับตันรถโบกเด้งกลับมาแล้วขึ้นกันทางขวามาถึงตะโนนโดกเด้งไปแล้วก็อยู่ที่เจ้าเสียแล้วก็ใส่ขวาเรียบ go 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 นี่แล้วจังหวะ counter attack สวนกลับแล้วก็ เรียบร้อยเราเป็นเจ้าปีเชียครับขึ้นนำมาแล้วหนึ่งตรง
เรียบร้อย
ไป มีประตูเจ็บไว้
อ่าเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวหยุดเวลาไว้ก่อนนี่แกโชว์นาฬิกาครับนี่จากคาซิโอ
อ่าหยุดเวลานะ
นี่มาโนดกันชัยนี่โชว์นาฬิกาให้ดูครับที่เขาบอกคาซิโอ
อันนี้คือนาฬิกาคาซิโอ
คาซิโอ
นะ อ่ากดหยุดไปเรียบร้อยนะมาดูได้สบายครับโอเค
อ่าผู้สินเกมแล้วนี่อาจารย์เป่าซีโกงครับนี่ผมหยุดเวลาไว้ให้แล้ว นี่แผนปีของเสี่ยแบงค์เลยวางแผนตั้งแต่เช้าแล้วอย่าพลาดท่าแล้วเสี่ยแบงค์เนาะที่ปรึกษากันข้างหลังบอกไม่เป็นไร
อ่า ทำอะไรดี
ผมผมผมพลาด ถ้าเป็นช็อตนี้
อ่า
ผมมีกิ๊กสองกิ๊กสามขึ้นมาอีกเนี่ย
อ่าใช่
อ่ากิ๊กกิ๊กเขาเรียกกิ๊กจังหวะกิ๊กหนึ่งกิ๊กสองเนี่ย
จะเล่นให้เต็มที่
อ่าไปกันอยู่ไปกันต่อครับในสนาม
เอามาดูกันต่อที่กัปตันตีบอลมาด้านขวาให้กับเพื่อนขุนพันขุนพลคนละขวดพี่โอ
อ่าเจ้าการ์ตูนครับเปิดมาแล้วก็นี่จะปานไปปานมาแล้วก็สวนกลับมาเป็นกัปตันรถแล้วก็ถึงจังหวะเปิดติดมาออกด้านข้างไป โอ้แต่ละคนครับนี่ผมบอกเลยเก่งทุกคนครับนี่ไปกันต่อครับแล้วก็ทุ่มมาดิเซนมาอยู่ที่น้องนิวได้บอลแล้ววันนี้จังหวะเปลี่ยนแล้วก็บังเปลี่ยนแล้วก็บังไหลต่อไหลแล้วก็ออกด้านข้างไปเป็นลูกทุ่มของ อ้าวโอเค จังหวะสุดท้ายกรรมการเห็นว่าไม่เป็นไรนิวไม่เป็นไรนิดเดียวน้องรักเออนิดเดียว
อ่าโอเค
อ่าไม่เป็นไร
อ่ะขยับจุดลงไปนั่นเลย
อ่าตรงนี้ตรงนี้ อ่าไอ้ต้าขยับไป ไอ้พวกไอ้ท็อปไอ้ท็อปไอ้ท็อปพวกมึงอ่ะเรียกเพื่อนหลบมากูบังกูไอ้น้องรักเออไอ้ท็อป
ขยับขยับ
แน่จะบอกพี่โอ้ไงไม่เป็นไรตรงนั้นเอาไปกันต่อในสนามมาอยู่กับตันรถแล้วเปิดติดมาแล้วก็จังหวะสองไอ้เสียมาลงในจังหวะสอง
อ่าสองทีแล้วอ่าสองครั้งนะผู้ตัดสินบอก
ว่าดิ
เอาหนึ่งอ่า
นี่
ฟังอธิบายด้วย
นี่ไม่โดน ไอ้เสียบอกผมเล่นบอลไม่โดนครับจังหวะโค้งทู อ่าขาไปโดนข้อเท้ากับตันรถ โอเคครับเป็นโดนเหลืองไปครับหมายเลขสิบเอ็ดนี่เจ้าปีเสีย อ่าโอเคนี่ครับบอลนิ่งนะมือเท้ากับเอวไว้แล้วเจ้าแมนครับ เอาไปลงฟรีคิกมาอยู่ที่เจ้าการ์ตูนปาจีนขวาโค้งแล้วก็โดนเจ้าโดนปล่อยมาเด้งมาอยู่ที่เจ้านิวว่าจับบอลได้แล้วก็ลูกนี้ควายมาแล้วก็อ่าบอลออกไปก่อนครับลูกนี้เป็นลูกทุ่มของทีมงานครับนิพารัตน์ไก่สด
เอาเด็กเก็บบอลไปไหนหมดเด็กเก็บบอลฝั่งนู้นไม่มีเลย
อ่าที่หายเลิกเย็นหิวข้าวแล้วเด็กกับบอล
อ๋อ เอาตามป้ายให้ด้วย รถเก๋งนะครับประชาสัมพันธ์นะรถเก๋งกอไก่งห้าศูนย์สองศูนย์จังหวัดเพชรบูรณ์ วีออสีดำจอดอยู่ตรงไหนพี่ เอาบ้านยายวิงโอ้โหหลังประตูฮะช่วยขยับไปด้วย
เออ ยายวิงแกจะออกแล้วเว้ย
แกจะเอาจักรยานแกออกนะ
โอ้ยเอาไปกันต่อครับในสนามมาอยู่ตัวเอฟนะเอฟเอฟปาจีนจับบอลยาวมาอยู่ตัวเอฟตีบอลด้านซ้ายอยู่ที่น้องนิวน้องนิวเอาบอลดิเช่มาอยู่เจ้าป้านครับได้บอลดึงบอลมาแล้วก็ปั๊ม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 แล้วก็มาอยู่ที่กับตันต้าเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็บังแล้วก็มาโอเคขอโทษเพื่อนนิดเดียว
ฟาว จากด้านหลังโอเค
เฮ้ยเมื่อกี้หันขวาเห็นพี่กองแกนแล้วพี่แกน
อยู่ไหน
แกนบอลไปไหนวันนี้พี่ชาย
ไหนพี่บอลเนี่ย
อ่าโดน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 
ไหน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 
แกนั่งรับประทานน้ำอยู่
โอเคพี่โอ
อ่าโอ้ถ้าบอลแกไม่มาในตอนเย็นช็อตเดียว
ถ้าแกลงสนามนะพี่โอ
อ่าเดือดร้อน
แพ้ตั้งแต่แมตช์แรก
ไม่อยากจะ
อะไรวะเนี่ยไม่ออก
ลูกนี้ลูกนี้กูจะบอกให้ฟังนะ
อ่ะ
ไอ้เพียวมันคว้างไป
แต่โดน
แต่เสือกไปเข้าหัวฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไม่เป็นไรครับนี่มันมีทีมงาน
ไม่เป็นไรเรามีการนางฟ้าช่วยอยู่นะสำหรับทีมคุณพันคนละขวด
เกินเยอะกว่านี้
โอ้
เมื่อกี้ผมผมไปแอบดูมาแล้ว
ไม่
แอบว่าไงพี่
ไม่ไปเตะป้ายเฉย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไว้แผนสอง
แผนสอง
เออ เก็บกำลังไว้ในพรุ่งนี้อ่าเรามีแผนสอง
เอา เอา scoreboard scoreboard ขึ้นให้ด้วย
แล้วก็ ดรชาร์จโยกมาก็อ้าวไอ้โน้ตขอโทษเพื่อน
เอาขอโทษด้วยขอโทษให้กับเพื่อนด้วยอ่าโอเค
อ่าขอโทษเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวอ่านั่นแหละมึงเชื่อพี่แค่นั้นแหละความหนักก็จะ
อ่า เก๋าเป็นเก๋านะไม่ทิ้งเหลี่ยมนะพี่ว่านะ
ความหนักก็จะกลายเป็นเบาเอ้ยมันเป็นกีฬาเนาะฟุตบอลนะมึงเชื่อพี่มันต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
อ่า โอเค อ่ะโอเคครับ
ไอแมนขยับมาไอแมนมายังไงก็สัญญาณนกหวีดไอแมนขยับมาเออเออ
เดินถอยหลังถอยหลังไม่ได้เดินหน้าเนี่ย
ไปไปไม่ได้เหมือนกันไอแมนมึงอย่าโชว์เก๋าดิ
โอ้โห
อ่ามึงเชื่อพี่ไปกันต่ออยู่จะเอ็มปาจีนแล้วก็ เหยียบใส่ขวาแล้วก็โอ้ย แล้วก็ลูกโอ้ยสวยนะลูกนี้นะ
โอ้โห
ลูกเดียวโอ้มาอยู่ที่ไอ้เจ้าโน้ตเจ้าโน้ตไปแล้วตีบอลในลูกมาอยู่ที่บักอามเด็กนายชายอามแล้วก็ใส่ร้ายเปิดมาหัวอยู่หน้าดูเพื่อนก่อนเอ็งไหว
ถอยถอย
เอา
ไหมเอ็งไหวไหม
ไหวอยู่ไหวอยู่
เอาไหวไปกันต่อเว้ยมาอยู่เจ้าโน้ตมาได้บอลใส่ขวาตัดบอลมาแล้วมาอยู่แมนใส่ขวาโอ้โหเป็นมาอยู่เจ้าฟุกตกให้มาอยู่เจ้าแมนเข้าขวาแล้วก็ใส่ขวา
อ่ะ ใส่มา
เปิดมาอยู่ที่กับเอวัชระไปแล้วเอ็มมาไม่ใช่เอวัชระด้วยเอวัจีนโยกติดขวามาแล้วแป๊ะ อ้าวไอ้โน้ตไปเนี่ย
เอาดูเพื่อนด้วย
มันโดนหน้าแข้งก่อนไอ้โน้ตจังหวะเนี้ย
อ่า
มันไม่โดนบอลของแท้เลยแต่แม่บอกเอ้ยใจเย็นมึงเจ็บเว้ยไม่เป็นไรไม่เอา
ไม่เป็นไรกูมีแผนสองไอ้ส่งเฮ้ยส่งจานต้องจานต่องมาไหนจานต้องไหนแบงค์ส่งเยไอ้บอย
แล้วก็
ส่งจานมาไง
มาอยู่ที่เจ้าโฟเปิดขวามาโอ้
โอ้
โอ้สองกลางไอ้เหี้ย
โห ชิบหายผมบอกเลยวันนี้นะจะบิวตั้งแต่มาเช้านะ
ว่าไงนะ โอ้เสาก็ขาด
สี่ครั้ง
โอ้
ไอ้เหี้ย อะไรวะจะเกิดจะเหลือเชื่อขนาดนี้
วันนี้ต้องนางรำขึ้นมาทั้งสองคน ไปรำแก้บนหน่อย บอลตีมาจากด้านซ้ายให้กับพี่ตันกับพี่ตันตียกมาให้ขวาครับเจ้าฟุกเจ้าฟุกหมายเลขสี่ของคุณพุกก็ต้องขวาตีไปด้านขวาขวาให้กับเพื่อนทำไงก็พยายามจะหนีจากอันนั้นสับเข้าไปโอ้โหยังไม่มีเพื่อนอยู่บอลอยู่หน้าประตูของนิพารัตน์ไก่สดนิพารัตน์สดตีหนึ่งสองเข้ามาบอลมาเข้าทางกับพี่ตันกับพี่ตันของคุณพุกก็ใส่ใส่ข้างไหนโอ้ไม่ถึงผู้สินก็ ให้ฟาวล์ฮะโอ้ไม่ได้เปรียบนะ โอเคลูกนี้ถูกต้องนะจังหวะไม่ได้เปรียบนะฮะผู้สินให้ฟาวล์
อ้าวดูด้วยดูด้วยจังหวะไม่ได้เปรียบ
นะดูด้วย เอาลงไปแล้วครับสำหรับอาจารย์ ต๋องนะโอ้ย
จานต่อง
เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ย้อนหลังมารีเพย์มาก็คือโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็โดนตัดเกม
อ่าใช่ ใช่ครับพี่
จังหวะถึงฟาวจังหวะแรก
ไง ไอ้เหี้ยคว้างใส่หัวเลย
อ่าแล้วก็ไปกันต่อกับทีมงานครับนี่ของคุณพลเขาเรียกอะไรวะคุณพลอะไรวะ
คนละขวด
คนละขวดหัวคน
กินมากกระทะไม่ได้พี่
คนวังปาจีนบุรี
โอ้ย
บอลไม่ถึงหน้าเลย
มันมันตัดพี่แม่งตัด
อีกแล้วเสียแบงค์หยอกผู้เล่นอีกแล้ว โอ้วันนี้นะทีมงานขุนพลคนละขวดนะสี่ทางแล้วตั้งแต่เช้านี้จันดิว
นะครับ
เหลือจะเชื่อแต่ในไลฟ์สดบอกว่าอยากจะดูหมายเลขสิบเจ็ดคนเดียวยังไม่ลงสนามแล้วก็ใส่ขวาเบียดยัดโยนติดกับตันต้าออกข้างไป
<laughs> อย่าเลยพี่ ยัด
เดี๋ยว
เอาบอลนี่เลยบอลนี่เลยบอลนี่เลย
บอลสกัดได้เข้าเลยนะ
อ่าขอบคุณครับนี่ก็ปากแงโยนเข้าไปได้โอเค เอาไปกันต่อครับมาอยู่ที่กัปตันรถได้บอลอยู่ครับนี่กัปตันรถแล้วก็ชิปมาเลยผู้สาประตูเอาไว้ได้แล้วก็ขึ้นเกมทางด้านขวาไปอยู่ที่เด็กชายอาร์หมายเลขห้าสิบสี่ถึงจังหวะโยกซ้ายแล้วก็แล้วก็ไหลมาด้านริมเส้นมาอยู่ที่เด็กชายโน้ต ถึงจังหวะก็ฟาวเอฟฟาวลูกนี้จังหวะแจ๊จังหวะแรกฟาว
อ่า
ระหว่างผู้เล่นในทั้งสองทีมเขาจะโดนกันอยู่ว่าสกิดโดนไม่โดนนะ
จานมั่วอาจารย์
อ่าใช่ครับพี่
ไม่โดนบอลเลย
เขาโดนเขาก็จะรู้ตัวขอโทษแล้วก็ไปกันต่อ
โดนขาเต็มเต็ม
เอาแล้วแล้วทีมนี้ไม่มีโบโป้เหรอ
มีมันมาเพิ่งมาวันนี้พี่
พี่เพียวเขามีตีนซ้ายนะ
มาเช้าแล้ว
ชนะไปแล้ว อ๋อก็คือถ้ากะว่าแผนสองชั่วโมงได้ปุ๊บพรุ่งนี้ก็อ๋อเอาลงนะวันนี้ยังไม่ดีดกีตาร์นะร้องเพลงพี่โอฟัง
อ่า เอาลงทำไม
อ้าวไปต่อในสนามเราตามใส่ซ้ายลงนี้บาเด้งกลับมาอยู่ที่กัปตันต้าแล้วก็ดึงจังหวะปิดแล้วก็ขึ้นเกมทางขวาไปอยู่ที่เด็กชายเตี้ย
เออ
จังหวะดีเลเกมครับออกมาริมเส้นเบียดแล้วก็ชากมาริมเส้นแล้วก็ไปแล้วก็เลยแล้วก็เบียดแล้วก็ฟาวลูกนี้โดนชนครับตเตี้ยเจออาจารย์ต้องชนจากด้านหลัง ฟาว
อยู่ที่เป็นลูกฟรีคิกของ นิพรัตน์ไก่สดนะ
นี่ฮารัตไก่สดนี่
มันแอคพี่ไม่ใช่หรอก
เขาเรียกว่ามีใบเสียแกมด้วย
แม่งยืนเถียงอยู่นั่นน่ะ
อ่าไปสี่แคมสี่แคมลงหรือยัง
เจ้าอะไรเขาก็ให้เหลือง
ยังยัง
โอ้
ทั้งคู่
กลับไปแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ย
ยังอยู่ ให้ผู้จัดการนั่งดู
โอ้
อ๋อ ด้านขวาบอกเต็มหัว
อย่าลืมนะในรอบแปดทีมนะมีการไฟฟ้าสองใบนะครับ
รอบแปดทีมแล้วจับฉลากนี่เดี๋ยวให้ทีมงานไลฟ์สดด้วยเพื่อเป็นข่าวเนาะ
อ่า ใช่ครับผม
จะได้เห็นกันทุกท่าน
อ่า
เพราะบางท่านบางทีที่เข้ารอบแล้วก็เดินทางกลับบ้านเนาะ
อ่าใช่ครับพี่
โอเคไปต่อไปอยู่ที่เจ้าฟุกครับนี่ฟุกปาตีนแล้วเปิดมาอยู่ที่อาจารย์ต้องอาจารย์ต้องปิดซ้ายแล้วก็ใส่โอ้โหไม่ลงตรงนี้เสียจังหวะ แล้วก็จังหวะเลยมา
โอ้โห
นี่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 อาจารย์ตาบอกเธอฟาวนี่ใช้ท่อนแขนกระแทก
โอเค
เอาดูสัญญาณมือทางด้านไหนวะใครฟาวใครวะนะ
ก่อนน่าจะก่อนจะก่อนฟาวนะ
อ้าว โอเค ไปอยู่ที่ลูกท็อปโอ้โหลูกท็อปเปิดข้ามมาตะคุบเทิร์นบอลมาที่มาแล้วนี่มาอยู่ที่เจ้ากองครับปีกขวาแล้วก็ไหลมาติดอยู่ที่เจ้าท็อปท็อปเดินจังหวะดีเลยแล้วก็สับสับแป้
หมดเวลาเสียก่อน
หมดเวลานักกีฬาจับมือกันนักกีฬาจับมือกันจบเกมแล้วโอเคเพื่อพี่นิดเดียว มาคู่ท้ายในรอบน็อกเอาท์แล้วสิบสองทีม
อัคราวัดกลางฟ้านะกับอัครา
กับ อัคราไม่นิ่ง
เพื่อลงสู่สนามนะตัวนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
มาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สิบหกนาฬิกาก็จะมืดแล้ว อ่ามืดแน่นอนนะพอถึงเวลามืดแน่นอนนะยังมีเวลานะ
สุดยอดเลยจาน
โชว์ซีฟอร์
ครึ่งครึ่งหลอกเขาหน่อยโคตรสวยอ่ะ
อ่าทีมงานติดไฟหน่อยไม่เมาเลย
เกิดช้าไป
ไอ้แกบอกพี่เมาแล้ว
ประมาณนักเจ็ดนาทีแปดนาทีสวย
ลงสู่สนามไปเลยนะ
ให้ทีมงานติดไฟรอเลยนะ
ไอ้
กะว่าจะเข้าไปเล่นกับจานนั่นหน่อย
จะเกมนะ สปอร์ตไว้อยู่นะ เราจะจับฉลากเนาะ
เมื่อกี้จะหักคอให้
บอกให้อยู่ทางวันวันนี้อ่ากาแฟกระทิงแดงโรย
เมื่อกี้ เออ จะหักคอเราด่าก่อน เวลาน้อย
เอา
เส้น
ลงไป
ไม่เท่เหรอ
เราโอเคเราเล่นโอเคเลยมันเป็นจังหวะนิดเดียวเองสองลูก
บอลมันสิบห้านาทีอ่ะแป๊บเดียวเองเดี๋ยวตอนนี้เราลด
ปลอบใจมันอย่าว่างั้นปลอบใจมัน
สนามสักนิดนึงนะเพื่อใช้พรุ่งนี้อ่า